วันนี้เจอกันใน EP 6 นะครับรายวิชาการขายและการตลาดรหัสวิชาอช02018 ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย วันนี้ครูพานักศึกษาทุกคนไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องกลยุทธ์ในการเจรจาต่อรองเชิญรับชมได้เลยครับ
สวัสดีครับ วันนี้จะเป็นประเด็นที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันในทุกๆคนเลยทีเดียวครับ คนเรามีโอกาสที่ต้องไปซื้อของขายของหรือทำอะไรที่มีการเจรจาต่อรองครับ วันนี้เลยนำเรื่องประเด็นของสุดยอดเทคนิคในการเจรจาต่อรอง ให้ประสบความสำเร็จมาเล่าสู่กันฟังครับ ก็คือในทุกๆวันเราก็มีโอกาสที่จะซื้อขายของนะครับ บางอย่างก็สามารถต่อรองได้ บางอย่างก็ไม่สามารถต่อรองได้ครับ แต่ถ้าเป็นกรณีที่สามารถเจรจาต่อรองได้เนี่ย เราก็น่าจะมีวิธีหรือเทคนิคในการเจรจาต่อรองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเราเป็นพนักงานที่จะต้องติดต่อกับลูกค้า หรือว่าเราเป็นลูกค้าที่จะติดต่อซื้อของจากบริษัท ทุกอย่างก็ล้วนแล้วแต่ต้องใช้ความสามารถในการใช้ปากหรือการเจรจาต่อรองนะครับ เพราะฉะนั้นการเจรจาต่อรองไม่ว่าจะเป็นการเจรจากับลูกค้า หรือแม้แต่บุคลากรในหน่วยงานเดียวกัน ก็จำเป็นต้องมีครับ เพราะฉะนั้นเทคนิคที่ดีเพื่อให้การเจรจานำไปสู่ข้อตกลง ที่มีความพึงพอใจกันทั้งสองฝ่าย จึงถือว่าเป็นการเจรจาต่อรองนั้นถึงจะประสบความสำเร็จครับ โดยเรามีเทคนิคการเจรจาต่อรองในหลาย ๆ วิธีครับ แต่ให้เข้าใจว่าผลสุดท้ายแล้วนะครับ การเจรจาต่อรองที่ประสบความสำเร็จ จะต้องเป็นลักษณะ win-win solution หรือหมายความว่า ได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่ายนะครับ ถึงจะเป็นการเจรจาต่อรองที่ประสบความสำเร็จครับ ถ้าฝ่ายหนึ่งได้แต่ฝ่ายหนึ่งเสียมากเนี่ยก็ไม่สำเร็จครับ เพราะฉะนั้นการเจรจาต่อรองที่ดีก็คือจะต้องพยายามทำให้เกิด win-win solution หรือได้ผลประโยชน์ในทั้งสองฝ่าย อย่างพึงพอใจกันนั่นเองครับ คราวนี้เรามาดูก่อนนะครับว่าแต่ละข้อมีอย่างไรบ้างสำหรับสุดยอดเทคนิคการเจรจาต่อรอง ข้อแรกก็คงต้องเตรียมฝึกการพูด วางแผนกลวิธี การโน้มน้าวใจนะครับ ควรฝึกพูดให้คล่อง เตรียมข้อมูลให้แม่นยำ น่าเชื่อถือ วางแผนให้ดีว่าคำถามที่คาดว่าจะถูกถามมีอะไรบ้างครับ รวมทั้งฝึกตอบคำถามเหล่านั้นอย่างฉะฉาน ข้อนี้ก็เป็นข้อสำหรับการเตรียมตัวก่อน สมมุติว่าเราต้องไปเจรจาต่อรองเรื่องอะไรก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นการเจรจาต่อเรื่องเงินเดือน การเจรจาต่อรองซื้อของ เพราะฉะนั้นก็จะมีคำถามครับ ว่าจะถูกถามอะไรบ้างให้เราลิสต์ออกมาครับ จากนั้นก็ฝึกตอบคำถามเหล่านั้นอย่างฉะฉาน คมๆนะครับ ก็จะเป็นการดีนั่นเอง แล้วก็ใช้วิธีการโน้มน้าวใจด้วยนะครับ พูดอย่างไรถึงจะโน้มน้าวใจเขานะครับ พวกนี้ก็เป็นส่วนประกอบคือการใช้เหตุผลในการสนับสนุนในสิ่งที่เราพูดนั่นเองครับ ข้อต่อมาก็มีความสำคัญไม่แพ้กันนะครับ ควรเตรียมข้อมูลของอีกฝ่าย ว่าอีกฝ่ายเป็นคนอย่างไร ถ้าเราจะเจรจากันเนี่ยครับ ลักษณะเขาเป็นอย่างไร ต้องศึกษาข้อมูลและประเมินฝ่ายตรงข้ามก่อน เหมือนคำศัพท์ที่บอกว่า ลบร้อยครั้งก็ชนะร้อยครั้ง ถ้าเรามีการ รู้นะครับว่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเขาเป็นยังไงบ้างข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่เราจะเจรจาด้วยก็ตามครับ เพื่อที่เราจะสามารถวางแผนยื่นข้อเสนอได้อย่างเหมาะสม เพราะหากคุณยื่นข้อเสนอที่เขาไม่สนใจ การเจรจานั้นก็ย่อมไม่เกิดข้อตกลงที่น่าพึงพอใจได้อย่างแน่นอนครับ ข้อต่อมานะครับ ข้อ 3 ครับนำเสนอประโยชน์ที่เขาจะได้รับครับ และก็ไม่ควรที่จะอวดอ้างเกินความจริง ไม่ควรเอาแต่พูดถึงประโยชน์ของตนเองนะครับ แต่ควรบอกให้อีกฝ่ายทราบถึงประโยชน์และผลดีที่เขาจะได้รับ เพื่อเป็นการโน้มน้าวใจนะครับ โดยที่ประโยชน์นั้นต้องอยู่บนพื้นฐานของความจริงครับ แล้วก็ไม่โกหกหลอกลวง หรือกล่าวอ้างจนเกินไปครับ ข้อนี้มีความสำคัญทีเดียว เวลาเราเจรจา เราก็พูดว่าเขาจะได้ประโยชน์อะไร จะดีกว่าบอกว่าเราจะได้ประโยชน์อะไรนั่นเอง ใช้วิธีการเปลี่ยนวิธีนิดเดียวเองครับ เพื่อประโยชน์ของเขาไม่ใช่เพื่อประโยชน์ของเราเป็นหลัก คราวนี้เรามามองข้อต่อมาครับ ข้อต่อมาคือทำยังไงถึงจะสร้างความน่าเชื่อถือ แล้วก็แสดงข้อมูลให้เยอะให้มากขึ้นนะครับ หากรู้ว่าเราตกเป็นตัวรองแล้ว ก็ต้องพยายามแสดงข้อมูลให้มากขึ้นครับ แล้วก็ต้องสร้างความน่าเชื่อถือ แล้วก็ใช้เทคนิคการพูดเพื่อโน้มน้าวเขาให้ได้ครับ แต่หากฝ่ายเขายังเหนือกว่า คุณก็ไม่ควรจะลุกเล้าหรือไปกดดัน หรือจะเอาเปรียบเขาจนเกินไปนะครับตรงข้อนี้เราก็ต้องพยายาม สร้างความน่าเชื่อถือ และให้ข้อมูลเพิ่มเติมที่มากขึ้นนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นวิธีที่จะทำให้ เป็นการเจรจาที่อาจจะประสบความสำเร็จได้ครับ ข้อต่อมาครับ แสดงเงื่อนไขที่แตกต่าง การกระตุ้นให้การเจรจาต่อรองประสบความสำเร็จได้นั้น ก็ต้องแสดงเงื่อนไขที่แตกต่างว่า ให้เห็นว่าข้อเสนอที่คุณให้นั้นมีความโดดเด่นกว่า และให้ประโยชน์กับอีกฝ่ายได้มากกว่า ข้อนี้ก็คือเราต้องเตรียมข้อตกลงต่างๆหรือข้อเสนอให้มากขึ้นเข้าไว้ครับว่าถ้าเกิดเขาเจรจามาด้วยข้อเสนอ A เราจะให้ B เขาเจรจา B มาแล้วให้ C หรือว่าอะไรยังไงอย่างนี้ครับคือวางแผนในการที่จะแสดงเงื่อนไขหรือข้อเสนอที่แตกต่างออกไป หรือถ้าเกิดเราจะไปบิดงานเจรจาเราก็จะมีข้อเสนอที่แตกต่างจากเจ้าอื่นและเขาก็จะได้เปรียบมากกว่าเจ้าอื่นนั่นเองครับ แต่ข้อสำคัญที่สุดอีกข้อหนึ่งเลยก็คือ การเจรจาต่อรองต้องมีการปรับกลยุทธ์ได้ตลอดเวลาครับ เพราะการต่อรองที่ดีต้องรู้จักการปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ได้ตลอดเวลาเพื่อไม่ให้ตกเป็นฝ่ายเสียเปรียบการใช้ไหวพริบและปฏิภาณรวมทั้งการใช้อารมณ์ขันก็สามารถพลิกสถานการณ์ได้เหมือนกัน ต้องเข้าใจว่าการเจรจาต่อรองแบบทันทีทันใดเนี่ย เราก็ต้องมีความสามารถในการปรับกลยุทธ์หรือวิธีการได้เพราะฉะนั้นมันขึ้นอยู่กับการเตรียมการครับเตรียมการดีแผนสำรองเยอะเราก็มีโอกาสที่จะปรับเปลี่ยนพลิกไปพลิกมาได้ครับแต่สุดท้ายแล้ว การปรับเปลี่ยนก็ต้องใช้ไหวพริบและปฏิภาณรวมถึงอาจจะใช้เรื่องสนุกหรืออารมณ์ขันเข้ามาเป็นตัวพลิกสถานการณ์ด้วยก็ได้ ข้อต่อมาครับ ก็ไม่ควรยกประโยชน์ให้อีกฝ่ายง่ายเกินไปครับเราต้องมีจุดยืนในการเจรจาต่อรองไม่ให้เขารู้สึกว่าคุณอยากตกลงกับเขาจนยอมทุกอย่างโดยง่ายดายต้องรู้จักแสดงท่าทีเพื่อรักษาผลประโยชน์ของฝ่ายคุณไว้ด้วย ไม่ใช่ว่าเขาเสนอมาเขายอมเราก็ยอมหมดครับเขาจะกด หรือเขาจะต่อรองราคาให้ลดลงเยอะๆเราก็ยอมไปหมดเพราะฉะนั้นเราต้องแสดงความมีจุดยืนด้วยก็คือต้อง balance ให้ดีครับก็จะทำให้การเจรจานั้นเราไม่เสียเปรียบจนเกินไปนัก แล้วก็ข้อต่อมาครับ ก็คือการเจรจานั้นต้องสุภาพอ่อนน้อมถ่อมตนด้วยเพราะว่าบางทีการเจรจามันมีการความรู้สึกที่เกี่ยวข้องได้บางครั้งเขาก็เสนอข้อเสนอที่ทำให้เราเสียเปรียบก็อย่าใช้อารมณ์ใช้ความสุภาพอ่อนน้อมถ่อมตัวในการที่จะเจรจา เพื่อให้การเจรจานั้นราบรื่นนะครับแล้วก็ไม่แสดงตนว่าเหนือกว่าโอ้อวดตนเองหรือไม่ควรถ่อมตัวมากเกินไปด้วยจนดูต่ำต้อยและเสียเปรียบในการเจรจาต่อรองครับ วิธีการง่ายๆมันก็คือทางสายกลางแหละไม่ยกตนข่มท่านไม่โอ้อวดมากไปหรือไม่แบบกดตัวเองมากไปจนดูต่ำต้อยคือต้อง balance หรือทำให้มันสมดุลนะครับแต่สุดท้ายแล้วต้องอยู่ที่ใช้ ท่าทางอ่อนน้อมถ่อมตัวแล้วก็ใช้ภาษาที่สุภาพเรียบร้อยครับ ข้อต่อมานะครับก็คือ ต้องหัดเรียกร้องแล้วก็กล้าปฏิเสธบ้าง ถ้าคุณไม่กล้าปฏิเสธเลยคุณก็จะเป็นฝ่ายเสียเปรียบได้ทันทีนะครับดังนั้นคุณต้องกล้าปฏิเสธกล้าบอกว่าขอคิดดูก่อนครับและกล้าเรียกร้องในสิ่งที่ตัวเองต้องการด้วยเมื่อคุณยังไม่พึงพอใจในการเจรจาก็ยังไม่จำเป็นต้องรีบตกลงนั่นเองครับ ข้อนี้ ก็คือก็คุยกันไปเรื่อยๆครับ คุยกันไปเรื่อยๆถ้าเกิดข้อตกลงเรายังไม่โอเคเราก็ยังคุยไปแล้วก็กล้าปฏิเสธด้วยเราก็เรียกร้องข้อเสนอเพิ่มเติมด้วยเองนั่นเองครับ แล้ว ข้อสุดท้ายก็มาถึงนะครับหากเจรจาไม่สำเร็จก็ต้องกล้าที่จะถอยและต้องรู้ว่าแน่ชัดว่าเขาไม่ตกลงกับคุณแน่แล้วคุณก็ต้องพอที่จะ กล้าพอที่จะยกเลิกการเจรจานั้นครับและให้โอกาสอีกฝ่ายในการพักสักพักก่อนแล้วค่อยติดต่อไปใหม่โดยไม่กระชั้นชิดจนเกินไปนั่นเอง และไม่ห่างหายนานเกินไปด้วยนะครับเพราะว่าอีกฝ่ายจะได้จำข้อมูลที่คุยกันได้ด้วย ไม่ว่าผลการเจรจาต่อรองจะเป็นอย่างไรครับก็ขอให้ทำทุกอย่างให้จบลงด้วยดีเพราะในการทำงานและการทำธุรกิจคุณก็อาจจะมีโอกาสต้องติดต่อประสานงานกันอีกในวันข้างหน้านะครับข้อนี้ก็มีความสำคัญเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นการเจรจาก็ถือว่าเราก็พยายามเจรจาเพื่อให้ได้ผลที่น่าพึงพอใจกับทั้งคู่แต่สุดท้ายแล้วถ้าเกิดผลการเจรจามันไม่ประสบความสำเร็จแต่ประการใดก็อย่านำใช้อารมณ์อะไรไปร่วมด้วยครับเพราะว่าเราก็ยังต้องสานต่อความรู้จักกันความสัมพันธ์ที่ดีในโอกาสหน้าเราจะเจอกันหรือในโอกาสหน้าเราอาจจะมีโอกาสที่จะได้ติดต่อทำธุรกิจร่วมกันหรือมีโอกาสที่จะมาเจรจาต่อรองกันอีกครั้งครับถ้าทำตามข้อที่กล่าวมาด้านต้นแล้ว ก็ เรามีความสุภาพอ่อนน้อมถ่อมตนนะครับแล้วก็ มีการ ก็คือมีการที่จะศึกษาข้อมูลของอีกฝ่าย วางแผนการพูดและการเจรจา ที่แบบโน้มน้าวใจครับ ให้ข้อเสนอที่เป็นประโยชน์กับเขา แสดงเงื่อนไขที่แตกต่าง ก็คือเตรียมข้อเสนอที่แตกต่างมา เงื่อนไขที่แตกต่างมาเมื่อเปรียบเทียบกับเจ้าอื่นนะครับ ให้ข้อมูลให้มากขึ้น แล้วก็ทำให้มันมีความน่าเชื่อถือครับ ปรับกลยุทธ์ได้ทุกเมื่อ ไม่ยกประโยชน์ให้อีกฝ่ายจนง่ายเกินไป แล้วก็กล้าปฏิเสธแล้วเรียกร้องบ้างครับ สุดท้ายก็มีความสุภาพอ่อนน้อมถ่อมตนในหลาย ๆ ข้อที่เป็นวิธีการในการเทคนิคในการเจรจาต่อรอง ก็จะทำให้เรามีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในการเจรจาต่อรองมากยิ่งขึ้นไปครับ วันนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับทุกๆอย่าง แต่บางทีเราไม่ได้มองเห็นตรงนั้นนะครับ ก็ลองนำไปใช้ปรับใช้ดูครับ มันเป็นโอกาสที่ดีในการที่เราจะลองนำข้อมูลในการเทคนิคในการเจรจาไปใช้จริงนะครับ แล้วใครประสบความสำเร็จในการเจรจาอย่างไรก็ลองคอมเมนต์ดูได้ครับ เรามาเจอกันคราวหน้าครับ วันนี้ก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับ ในสุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ ช่อง VZ Mart VZMART แล้วเจอกันตอนหน้าครับ ส่วนจะเป็นเรื่องอะไร ก็ต้องอุบเอาไว้ก่อน แล้วมาเจอกันตอนหน้าอีกครั้งครับ สวัสดีครับ
เป็นอย่างไรบ้างครับครูหวังว่าการเรียนรู้เรื่องกลยุทธ์การเจรจาต่อรองครูหวังว่านักศึกษาทุกคนคงจะได้ความรู้ความเข้าใจมากขึ้นนะครับ และนักศึกษาอย่าลืมทำไปแบบว่าความรู้หมายเลข 22 ของรายวิชาการขายและการตลาดระดับมัธยมศึกษาตอนปลายด้วยนะครับ สวัสดีครับ